สวัสดีค่ะ มาพบกับ Power Buy Guru วันนี้จะมารีวิวสินค้า เป็นตู้เย็น สี่ ประตูขนาด สิบหก คิว รุ่น HRF-MD สี่ห้าหก จี บี ของแบรนด์ HAIER กันนะคะ ตู้เย็นรุ่นนี้มีดีไซน์ที่สวยงามมาพร้อมฟังก์ชันการทำงานที่ครบเครื่อง ไปชมกันเลยค่ะ ตู้เย็น HAIER เพียบพร้อมไปด้วยฟังก์ชันการทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ อาทิเช่น Water Cool Air Duct and Multi Air Flow ช่องปล่อยลมด้านบน ช่วยป้องกันความเย็นไหลเข้าออก พร้อมระบบการกระจายความเย็น สามร้อยหกสิบ องศา และระบบ Dynamic Inverter ที่ช่วยประหยัดพลังงานลงถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึง HCS Dry Humidity Zone เทคโนโลยีแยกช่องแห้งและชื้น ยืดอายุความสดใหม่ของผักและผลไม้ให้สดใหม่นานขึ้น สินค้ารุ่นนี้มาพร้อมฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า และสินค้ารับประกันคอมเพรสเซอร์นานถึง สิบ ปี และรับประกันสินค้านานถึง สาม ปี ตู้เย็นรุ่นนี้ราคาเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท หาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท พาวเวอร์บาย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร หนึ่งสามสองสี่ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ